สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเม้าท์มันส์คันปากนะคะเจอกับพี่เต๋าทีวีพูลนะคะตอนนี้สแกน QR code กันก่อนเลยสำหรับลาลูน่ากรีนไฟเบอร์นะคะรีบสแกนกันก่อนเลย เรามีโปร 1 แถม 1 นะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องน้ำหนักเยอะไม่มีเวลาออกกำลังกายชอบกินของปิ้งของย่างของทอดของมันนะคะมาฟังทางนี้ก่อนอย่าเพิ่งเปลี่ยนหนีนะคะลาลูน่ากรีนไฟเบอร์ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะว่า น้ำหนักเยอะพุงโยกแก้มออกทุกอย่างมา คุณสามารถที่จะดูแลตัวเองได้ เราใส่สารสกัดแอปเปิลเขียวนะคะเทรนเนอร์บอกเลยถ้าเกิดอยากลดน้ำหนักไวๆให้กินแอปเปิลเขียว แล้วก็สารสกัดจากเมลอนญี่ปุ่นนะคะเวลาดื่มเข้าไปเสร็จปั๊บเนี่ยความหอมของเมลอนเนี่ยมันจะขึ้นมาที่จมูกเลยนะฮะกินวันละซองเท่านั้นนะฮะห้ามกินเกินวันละซองนะฮะขับถ่ายยากท้องผูกลาลูน่ากรีนไฟเบอร์เพราะว่าตัวนี้มี psyllium husk psyllium husk จะทำให้เราอิ่มนะคะแล้วก็จะไปดึงไอ้พวกไขมันต่างๆ ที่อยู่ตามผนังลำไส้ที่ทำให้ผิวพรรณของเราไม่เปล่งปลั่งเนี่ยหลุดออกมาในรูปแบบของของเสีย แล้วก็มีพรีไบโอติกนะคะที่จะไปช่วยในเรื่องของการขับถ่ายได้ดีมากๆด้วยเช่นเดียวกัน ปัญหาท้องผูกจะหมดไปถ้าคุณดื่มดาลูน่ากรีนไฟเบอร์อร่อย แต่กินแล้วเสียอร่อยกินแล้วหล่ออร่อยกินแล้วสวยนะฮะคุณผู้ชมนะฮะลาลูน่ากรีนไฟเบอร์1ซองใส่น้ำนิดเดียวไม่ต้องใส่เยอะวันนี้จัดโปร1แถม1จัดโปร1แถม1ไปแล้วนะคะสำหรับลาลูน่ากรีนไฟเบอร์นะคุณผู้ชมครับอ่ะวันนี้สั่งซื้อกันได้เลยนะฮะอ่ะมากันที่ข่าวแรกเลยนะคะ ลุ้นมง2แล้วนะคุณผู้ชมนะคะ นลินฉัตรนลินบนเวที MissIntercontinental นะคะ 2023 วันนี้แล้วนะที่จะมาลุ้นกันว่าไทยเนี่ยจะได้มง2หรือเปล่าสำหรับ MissIntercontinental เนี่ยนะคะโดยมีน้องนรินฉัตรนรินไปร่วมประกวดนรินฉัตรนรินนี่ก็ถ้าเกิดเป็นดีกรีนี่ก็เป็นรองแอนโทเนียนะคะตอนนี้ก็เป็นรองแอนโทเนียนะคะก็เมื่อวานนี้มาทั้งชุดราตรีใช่ไหม ชุดประจำชาตินะฮะชุดประจำชาตินี้ก็อันเดิมนะคะเจ้าเดิมออกแบบเลยก็คือแชมเปญนะคะผ้าทรงอะไรลายเสน่ห์นะนะคะผ้าทรงเสน่ห์ลายเสน่ห์นั่นแหละลายไทยของแชมเปญนะออกนะฮะประกวดที่อียิปต์นะคะการออกแบบก็เลยละไม้คล้ายอียิปต์นะคะคุณผู้ชมนะคะแต่ถามว่าสวยไหมก็สวยเพราะแชมเปญงานฝีมืองานถักร้อย งานหินนี่แชมเปญเขาเก่งอยู่แล้วเป็นงานถนัดนะฮะนี่นะคะนลินฉัตรนลินนะคะมาในชุดประจำชาติชุดนี้เลยนะคุณผู้ชมนะคะชุดนี้สวยมากเลยนะคะนลินฉัตรนลินนี่ดีกรีก็คือรองอันดับหนึ่งนะครับ Miss Universe Thailand หรือรองนะเป็นรอง AnntoniaPorsild นั่นเองนะคุณผู้ชมนะคะ เขาเลื่อนตำแหน่งขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะฮะก็ชุดนี้นะคะเขาบอกว่าเขาไม่ได้บอกหรอกว่าชุดนี้คืออะไรเขาไม่ได้บอกใช่ไหม มีใช่ไหม นะคะอ่ะเขามีเขียนอยู่ใช่ไหมคะเขาบอกว่าไหนอ่ะก็ตามมาด้วยรอบ prelim แล้วมีชุดราตรีอีกไหม มีชุดราตรีด้วยเดี๋ยวเราไปดูชุดราตรีนะคะขอดูชุดราตรีหน่อยค่ะนะคะ ขอดูชุดราตรีหน่อยนะคะชุดราตรีนะคะ ราตรีสวยอยู่ สวยอยู่นะคะสวยอยู่นะคะได้อยู่นะคะสำหรับราตรีนะคะ นะฮะก็ถือว่าใช้ได้เป็น preliminary ก็คือวันวางมงเนี่ยแหละคุณผู้ชมขานะคะไม่มีชุดว่ายน้ำหรอ ประกวดไปแล้วมั้งชุดว่ายน้ำวันก่อนนะคะทีนี้เรามาดูด้านของเรื่องของโพลแล้วกันเนาะมีโพลใช่ไหมรัน เรามีโพลนะคะตอนนี้นลินเนี่ยขึ้นโพลนะฮะอันดับหนึ่งนะคะแต่เราจะมาไล่นะคะโพลตั้งแต่อันดับที่เท่าไหร่อ่ะมันมีกี่ตำแหน่งอันดับที่22นะคะ มันมี22คนนะคะคนแรกนี่ก็เป็นเอกวาดอร์นะคะคนที่2ไอ้ คนที่ไล่จากล่างไปบนนะเอกวาดอร์ Japan เดนมาร์กสเปนแคมารูนเปรูนะคะแล้วก็แคนาดามาเลเซีย เช็กรีพับลิกเนเธอร์แลนด์ อะไรอ่ะ มาริเชียสเหรอมาริเชียสโดมินิกันรีพับลิกโปแลนด์เม็กซิโกเวียดนามฟิลิปปินส์หล่นไปอยู่อันดับ7นะคะปกติเวทีนี้ฟิลิปปินส์จะครองนะคะโคลัมเบียนะคะเซอร์เบีย and มอนติเนโกรแต่ตอนหลังเขาแยกเป็นเซอร์เบียนะคะ ซิมบักอะไรอะแซมเบียไม่ใช่ซิมบับเวแซมเบียนะคะแล้วก็ปอร์โตริโกเวเนซุเอลาขึ้นโพลอันดับ1คือไทยแลนด์นะคะไทยแลนด์ขึ้นโพลอันดับหนึ่งเลยทีเดียวนะคุณผู้ชมนะฮะสำหรับการประกวดมิสอินเตอร์คอนติเนนตัลนะคุณผู้ชมนะคะ นะคะเวทีนี้ใครจ่ายเงินก็ได้ไปนะคะลิขสิทธิ์นะคะก็นี่แหละค่ะก็ร่วมใจกันเชียร์นะคะคุณผู้ชมขานะคะบอกไหมว่าวันไหนรันคืนนี้ป่ะ คืนนี้เที่ยงคืนเนาะ คืนนี้ประมาณเที่ยงคืนนะคะเชียร์น้องนลินด้วยภาษาอังกฤษพูดเก่งแล้วนะคะน้องไปเรียนภาษาอังกฤษเพิ่มมาพูดเก่งมากเลยทีเดียวนะคุณผู้ชมนะฮะสำหรับนรินทร์ฉัตรนรินทร์นะคะรองอันดับ1นะคะ Miss Universe Thailand นะคะเป็นกำลังใจให้เธอด้วยอยากจะหุ่นดีอยากจะเอวสับนะคะอยากจะมีหน้าท้องที่มันแบนราบนะคะแล้วอยากจะกินแต่ของอร่อยคุณต้องเลือกอันนี้เลยนะคะลาลูน่ากรีนไฟเบอร์ลาลูน่ารสชาติอร่อยมากพี่เต๋าบอกเลยกินทุกวันหน้าท้องก็จะแบนราบนะฮะแล้วใครที่มีปัญหา yoyo effect น้ำหนักเยอะนะฮะแล้วก็ไม่มีเวลาออกกำลังกายลาลูน่าเพราะว่ามีสารสกัดจากแอปเปิลเขียวนะคะแล้วก็สารสกัดจากเมลอนญี่ปุ่นนะฮะหอมสดชื่นอร่อยถูกใจนะฮะและยิ่งไปกว่านั้นมี psyllium husk ทำให้เราอิ่มและ psyllium husk จะไปดึงคนที่ชอบกินของมันของทอดของปิ้งของย่างดึงไขมันต่างๆในลำไส้ของเราออกมาให้หมดนะฮะแล้วก็ขับถ่ายในรูปแบบของของเสียเพิ่มเติมด้วยนะครับพรีไบโอติกนะคะที่จะควบคุมในเรื่องของการขับถ่ายด้วยขับถ่ายดีมีชัยไปกว่าครึ่ง ถ้าเกิดเราท้องผูกบ่อยๆ จะทำให้ผิวพรรณเราเป็นสิวนะคะ แล้วก็ผิวพรรณเราจะมีกลิ่นตัว แต่ถ้าเกิดเราขับถ่ายดีกลิ่นตัวก็จะไม่ถามหานะคะอ่ะ1แถม 1 ราคาเพียง 590 นะคะลาลูน่ากรีนไฟเบอร์รีบสั่งซื้อกันเลยสแกน QR code กันด้วยนะคะ พักสักครู่ค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ